ป่าเสม็ดโบราณที่มีอายุนับพันปี กับบึงบัวขนาดใหญ่บนพื้นที่ 3,800 ไร่ และกิจกรรมล่องเรือพายเรือปั่นจักรยานชมธรรมชาติ
พวงใช่ไหมพี่
และที่นี่คือ สวนพฤกษศาสตร์ระยอง
เพราะว่าเขาสามารถแพร่กระจายในฝั่งหนึ่งอะประมาณ1,000 ถึง2,000นะคะก็คือเขาทำลายระบบนิเวศ
สามารถเก็บดอกบัวได้
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือเอาไปทานดิบได้อะไรได้สายเขาอะค่ะ เอาไปทำอาหารได้อะไรได้
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
จักรยานตรงนี้หรือตรงนู้น
ชุมชนดีกว่าค่ะ เพราะชุมชนเขาจะของเรามีหมดแล้วมีแค่นี้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เนี่ยสมมติว่าตอนเนี้ยเราอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยเราอยู่ตรงนี้
ครับผม
ปกติหลักๆ แล้วเราจะต้องพายคือลอดสะพาน
ลอดสะพาน
แล้วเราก็มาวน วนรอบ ตรงเนี้ยมันสามารถเป็นป่าเสม็ดโบราณที่มันจะต้องเข้ามาช่วงหน้าน้ำเยอะ ตอนเนี้ยน้ำไม่มีแล้วน้ำมันแห้ง ลูกค้าก็จะได้แค่โซนคือโซนด้านนอกคือโซนนี้
ครับ
อันเนี้ยเข้าไม่ได้เลยสะพานนะหนูสามารถพายไปเห็นเขาแล้วก็สามารถลงไปถ่ายรูปเก็บข้อมูลตรงเนี้ยได้เลย เพราะว่ามันจะไปเทียบข้างคือว่าหลักๆมันลอดไม่ได้ แต่มันต้องไปจอด
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็แทงออกมาเหมือนเดิมแล้วก็
แทงออกมาทางเดิมขึ้นไปโน่น
ปัดขวา ปัดขวาเออปัดซ้ายมือออกไป
ครับ
พอปัดซ้ายมือออกมาตรงเนี้ยจะเป็นเวิ้งแถวเนี้ยจะเป็นเวิ้งมันจะเป็นเวิ้งแบบสำหรับที่ว่าเรือยนต์เขาวิ่งเข้ามา
ครับ
ตรงเนี้ยมันจะเห็นป่าเสม็ดได้อยู่แหละหน่อยๆแต่มันเข้ามาโซนด้านในไม่ได้ไง มันจะมาได้แค่เนี้ยหนูก็ต้องกลับวงเดิม มาแค่นี้เอง เลือกได้หมดทุกร้านแล้วแต่ความพึงพอใจของเราเลย
งั้นหนูไปคายักเลย
ยักษ์เนาะหนู
ครับผม
โอเคครับไปใส่ชูชีพได้เลย
ได้เลยครับ
ไปครับ
ป้าชูชีพอยู่นู่น อ๋อ
ครับ
ดูใส่ชูชีพแล้วค่อยไปเปิด สนุกไหมคะ
ด้านในมันจะมี ตามตัวหมอนแล้ว
ฮ่า
โอเค
เตรียมชูชีพ
จุด เธอเลือกให้ฉันตัวหนึ่งด้วยนะเล็กเกินไปหรือเปล่า
สงสัยจะเล็กเกินไป
เอาตัวนี้
เป็นสี
เอาที่มันแบบหายใจออกนะ
ระวังระวังระวัง
ฮ่า
ไม่งั้นใส่เป็นแจ็คเก็ตเสื้อธรรมดามันก็ได้ใส่แบบติดๆไปน้ำไม่ลึกตกไปไม่เป็นไรป่ะคะ
เปลี่ยน
ตกไปก็ยืนได้เลย สวยแบบนี้สวยมาทีเดียวเสียทีเดียวคนจบต้องเป็นช่วงหมดแต่เที่ยวอันนี้สวยจริง อ๋อต้องเที่ยวไปปี ใช่ใช่ใช่
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะสี แดงเหลืองนี่ก็ได้
สีแดงเหลืองครับผม
เช็คก่อนนะ
วันอาทิตย์สีแดง
เพราะว่า ย่อตัวลงค่ะ
ผมขึ้นเลยได้ไหมฮะ
ขึ้นได้เลย เหยียบตรงกลางเรือนะคะหลักข้างหลังมันมีหลักอยู่นะจับหลักไว้ นั่นแหละแล้วย่อตัวลง ค่อยเต็มตัวครับ ไปเรื่อยๆ ถอยให้ก้นยันนะเหมือนเรานั่งรถยนต์เลย
ครับผมเรียบร้อยยันละ
โอเค เอาพายเหลืองเนาะ จะได้เข้ากัน
ครับผม
เอากี่พายสองพายหรือพายเดียว
พายเดียวค่ะ
พายเดียวครับ
พายเดียวนะ
จาก
เดี๋ยวป้าดันออกให้
ขอบคุณค่ะ
หรืออีกสักพายเตรียมไว้ไหม
ไป
เออเอาพายเดียว
โอเค
พายขวาเยอะๆลูกพายขวามือออก
Let's go let's go
พายขวา ขวามือครับ
ครับผม
ถ้าเราพายขวาหัวเรือมันจะไปซ้ายมันจะออกซ้ายมาให้เราเลย พายไม่ยากแล้วก็ง่ายๆครับหมดเลยปั่นไม่ได้ต้องเป็นพายยักษ์กับเรือยนต์อย่างเดียว
พี่พยายามพี่พยายามพี่พยายาม
<laughs>
หัก
อืมไป
หักหักอยู่หักอยู่ ต
หักอยู่หักอึยู่
บ
ดูคนพายค่ะ
ตึ๊บไป
ไปซ้ายขวา อ้าวไปแล้วออกละ
เรือมันใหญ่ ตึ๊บ
ปึ๊บ
ไปแล้วเฮ้ยฝีมือการพายระดับ
เออ
มืออาชีพ ไปฝึกมาจาก
<laughs>
เกาะกูด
อืม ดอกบัวยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ดอกบัวบานกี่โมง
แต่ก็มีบานบ้างเดี๋ยวน้องก็คงจะบานหรือเปล่า
ฮะ
หรือไอ้ที่ยังไม่บานมันยังไม่แก่พอ
จ้ะ
แต่มีนกน้ำ เป็นช่วงเวลาตอนเช้า เฮฮาเฮฮาแจ้แจ้เจรจา หรือไอ้ที่ยังไม่บานมันยังไม่แก่พอ
จ้ะ
จะมีนกน้ำ นั่นนกน้ำกำลังหากินอยู่
เดี๋ยวเราต้อง เก็บภาพน้องหน่อย
นั่นนั่นนั่น
นกคู่รักเหรอ นกคู่รักเหรอ
นกคู่รัก สำหรับคนที่ดูนกอะสวยมากนะเนี่ย ตัวมีหลายพันอะอยู่ด้วยกัน แค่หย่อมนี้อย่างเดียวก็มี3ตัวละ อ้าวน้องไปแล้ว น้องบินไปแล้ว น้องไม่รอแล้ว แต่ยังมีน้องนู้นอยู่ตัวนึง ใครที่จะมาเที่ยวเนาะ ตอนนี้เรามากันประมาณ 8 โมงครึ่ง
8:30
8 โมงครึ่ง แดดยังไม่แรงนะ นี่ดอกบัวกำลังจะบานแล้ว อันนี้น่าจะสีชมพู ชมพู เรียบเลย น้องยังไม่บานนะคะ น่าจะยังเช้าอยู่ น้องยังไม่ตื่น แต่ก็มีอันบางอันก็ตื่นแล้วนะ อันนู้นนกกระยาง สีขาว
เดี๋ยวก็บินแข่งกัน ซูมไม่ได้เลย
ๆ ฝูงบินต่ำ
กำลังจะ ถ่ายวิดีโอ
นี่น้องอยู่ใกล้นี่อยู่ตัวเดียว นกเป็ดน้ำป่ะ
ไหน
นี่ตรงข้างกอเนี่ย
โอ้ ไงหล่อปะล่ะ
ดอกบัวนู้นสวยจังเลย
สวยมาก เต็มเลย นะครับ สังเกตการณ์อยู่มุมสูง โอ้ยฝั่งนี้ดูสิมีสีม่วงสีชมพู นี่ดอกนี้บานแล้วนะ
ว้าว
เห็นยัง
น่าจะเห็นแล้วแหละ เห็นว่าเธอพายอยู่คนเดียวแล้วฉันนั่งสบาย เย้ <laughs> มีคนพายเรือให้มันดีจริงๆ
ดีมาก ดีมากมาก
<laughs>
อากาศก็ไม่ร้อนนะ น้ำเขาใสนะ เห็นไหม
น้ำใสแต่ว่าพื้นน้ำอ่ะมันเป็นสีดำไง มันก็เลยดูทะมึนหน่อย แต่ใสอยู่
อันนี้เป็นเสม็ดขาวนะเนี่ย ถ้าเกิดนั่นปุ๊บ ถ้าเกิดไม่มีน้ำมันก็จะมีเห็ดนะ เห็ดเสม็ดอ่ะ
เนี่ยฉันอยากกินอยู่อยากกินแกงเห็ดเสม็ด
เอาอีกแล้ว ไม่น่าพูด ผมต้องไปหาที่ไหนดี
ที่ ไม่รู้ว่าที่ภาคอื่นเขามีหรือเปล่าเห็ดเสม็ด หรือเขาเรียกเห็ดขม มันอาจจะเป็นเห็ดขมเหมือนภาคอีสานนะเขาเรียกเห็ดขม
เห็ดเสม็ดมีสิ โอ้ดอกบัวนั้นใหญ่บาน
ใช่เดี๋ยวจะยื่นน้องเข้าไป เราจะไปชมดอกบัวกันดีกว่านะคะ โอ้โห นี่อันนี้ สวยมาก สวยสุด
เป็นไง
ๆมันจะเข้าป่า
ผมบังคับอยู่
หมุน
เงียบเงียบ
เขาก็ตามเรามาอยู่นะ
เขาก็มีแบกไว้ให้นะ เป็นร่องน้ำนะ
เขาก็ตามเรามาอยู่นะ
ก็ ทีมงานนั่นแหละ
เราไม่ได้มาลำพัง
จริงๆแล้วก็คือต้องมา 8:30 นั่นแหละนะ ถ้ามา 6 โมงก็ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ดี
ใช่
ตรงนี้หรือเปล่าทางแยกอ่ะ
ใบผ้าสีส้มอ่ะ
ฮะ
ใบผ้าสีส้มอ่ะ เสียงเครื่องบิน โอ้ พายเก่งมาก อันนี้น่าจะเป็นคนรับจ้าง
มืออาชีพแล้ว
มืออาชีพ สะพานอยู่ตรงไหนจ๊ะ สะพานเห็นไหม อยู่ข้างหน้านู่นเลย
ไปไม่ถึง เห็นมันตื้น
มันตื้นเหลือเกิน
หรือว่าเรามาตามธงนู้นวะ
เอามาตามตรงนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นใช่ไหมมีใช่ไหม
เราไม่ได้เลี้ยวไปนู่น
เพราะว่าเต็มไปด้วยกกใช่ไหม
<laughs> เราไม่เห็นสะพาน เฮ้ยฉันว่ารอดตรงนี้ได้วะ หรือเปล่า
ตอนรอดก็ถ่ายหงายไปเลยนะ
อย่างนี้
นี่อ่ะ
เอาแบบรอด
โอ้ เลยสถานี
เอาแบบรอด
ตรงนี้ก็ดอนแล้วนะโอเคได้แล้วมาได้แล้ว
รอดไม่ได้ลื่น
ไปขึ้นฝั่ง
เอ้ยไม่ใช่ลื่นตื้น <laughs> ลื่น โอ้ยตอนนี้ดอกบัวบานประมาณ 80% นะ แต่ตรงนั้นน้ำมันแห้งเราก็เลยไม่ไป
ง่าย สวยไหม
กินน้ำก่อนดีกว่า
กินน้ำก่อนครับ กินน้ำแถมจักรยานไหมฮะ
เอาน้ำแดงค่ะ ปั่นฟรีแต่ตอนลงเก็บตังค์ใช่ไหม
ใช่เลย
<laughs>
โอ้ขี่ดีเกินป่านิ่ม
งั้นหนูเอาอีแดงนี่แหละต่อ <laughs> ไหนๆมันก็มาแล้ว ไหนๆมันก็มาแล้ว
โอเค
ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วเธอเอาคันไหนอ่ะ
อีแดงนี่แหละก็ว่าบอก
สองคันไปเลย
เอา
คนละคันเหรอ
ถ้าถ่ายได้ก็คนละคัน
ครับ
หรือจะจ้างน้องถ่ายให้ เอาไปคันเดียวหรือไปสองคันก็ได้ให้น้องถ่าย
พ่วงกันไม่ได้นะลูก รถต้องขี่คนละคัน
ไปจ้างน้องไปด้วย
งั้นก็สามงั้นก็เราเอาคนละคันแล้วจ้างน้องถ่ายให้ น้องถ่ายได้เปล่าไม่รู้
มีใครว่างมั่งจ๊ะ
มาเป็นตากล้องแล้ว ชั่วโมงละ200แล้ว
โอ้ย
ลูกบูบเลยนะ เปิดทิ้งไว้แล้ว
เปิดทิ้งไว้แล้วก็คือหายเลย
ถ้ามีอะไรผิดสังเกตก็ตะโกนเลยนะ
ไป
ช่องนายลูกปัด ไปติดตามได้นะนายลูกปัดสะกดด้วยต่อเต่า2ตัว
ไป เอาไป
การที่ดีนะถูกต้องแล้วเนี่ยพี่ก็ทำถูกแล้ว
นำไปเลย
นำไปเลยไม่เป็นไรหรอก
นั่งแบบปกติแหละแล้วก็ค่อยๆเอี้ยวตัวมานะ
เดี๋ยวพี่เขาไปตัดเองแหละ หนูเอาแบบหนูปลอดภัยอ่ะ
ให้น้องช่วยนำทาง ไกด์กิตติมศักดิ์ของพวกเรา นี่เป็นแนวทางนะนี่เป็นจุดเริ่มต้นของน้องๆนะ เผื่อมีช่อง นี่ ไปผ่านสะพานก่อนใช่ไหมก็ไปที่สะพาน ไปนำไปเลย
ถ้าผมปั่นไม่ออกขอโทษด้วยนะพี่
โอ้ยตรงนี้เย็นมากเลยอ่ะ
กำลังดีครับ
นี่ ป่าเสม็ดโบราณ แต่เราก็มาอีก เพราะว่า เรายังไม่มัน นี่คือแลนด์มาร์คสะพานรักเสม็ด ทุกคนต้องมา ถ้าใครไม่มา ก็ต้องมา มาน้องๆมา
ไป
ไปป่าเสม็ดโบราณ
ไปป่าเสม็ดกันต่อดีกว่า
ป่าเสม็ดโบราณ
อยู่
ถ้าณเดชน์เรียกพี่ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นลุงจีน เพราะคนนู้นน้าเดช
มาริโอยังยอมอ่ะพี่
พอเถอะน้อง
อ้าวเหรอ
พี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่จะเหลืองไปมากกว่านี้ <laughs> มีวงเวียนด้วยนะ ต้องปล่อยมือโชว์ไหม
ปล่อยมือพี่
ปล่อยไม่ได้น้อง เดี๋ยวหัวแหก เรียบร้อย ล็อกขาไว้ โอเค ตามไปด้วย และนี่ก็คือสถานที่ถ่ายทำ ภาพยนตร์ธี่หยดภาค2นะครับ ฉากตอบตะพวงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ต่อยกันบีบคอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตะพวงนั่งนี้ใช่ไหม โอ้ วิ่งมา แล้วก็ซัดกันแล้วก็ ตัดมือ
ก็เอามือล้วง
ใช่ ทำได้ละ ประมาณนี้ ไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวไปข้างในต่อ
เครื่องบินที่เขาบินนี่คือเครื่องบินอะไรอ่ะ
เครื่องบินกระโดดร่มครับ
กระโดดร่มใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ไกลจากที่นี่ไหม
เป็นใกล้ๆเลยครับเป็นสนามบินตำบลชากระพงครับ
อ๋อของชากพง
ครับผม
ป่าเสม็ดโบราณ มันเป็นเสม็ดขาวนะ
ใช่ครับพวกสมิธขาว พวกสมิธขาวเลยครับ
ตรงนี้ มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คือไม่มีการ ใครมาแบบลุกลานทำลาย แอบตัดไปแบบ คือมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้มาตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับ
พอดูลักษณะต้นดิ มันโบราณจริงๆ ไม่เคยเห็นน่ะ ใช่ไหมก่อนน้องเกิดนี่คือป่าเสม็ดขาวโบราณนะหาชมยาก อ๋อ จะดูความแก่ของ แต่ละต้น มันบ่งบอกถึงความเป็นโบราณจริงๆเนี่ย
อันนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นทางน้ำเชื่อมครับสามารถพายเรือเข้ามาได้ครับ
ครับ แบตเตอรี่เป็นไงบ้างอ่ะ
50% ครับ
50โอ้สบายสบาย เสียงดีดริง เรไรเสียงธรรมชาติ
จักรจันทร์ครับพี่
จักรจันทร์ มันก็คล้ายๆกันแหละน้อง นี่ไงชาติหรือเผา
น้องมาไหว
เดี๋ยวนะ ครับ ลองเก็บรายละเอียดหน่อย ได้ไหม พอได้ปะ
ได้
ฝีมือระดับ
ได้แล้วนะ
นี่พี่ นี่ครับมอเตอร์พี่ครับ นี่พี่
นี่สวย พวกน้องๆเก่งมากเลยนะนำเที่ยวนะปกติ เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยพวกเรานำเที่ยวบ่อยไหม
ส่วนใหญ่จะพายเรือคายัคครับ
พายเรือเหรอพายเรืออย่างเดียวไม่ได้มานำเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พวกเราก็ต้องฝึกไว้เดี๋ยว ได้งานเพิ่ม
พอลงจากเรือแล้ว
ได้งานเพิ่มมีรายได้เพิ่ม นำเที่ยวไปเลย
บก water ก็คือน้ำ แต่ว่าทำไม พอเป็นภาษา
พวกเรา ยังไหวกันไหม พี่ไม่ไหว
5 นาทีสุดท้ายแล้วแบบ
ไป
เดี๋ยวออกไปกัน
โอเคปิดกล้อง บึ้ม
มันเหมือนเป็ดอะอาจจะ
มีคนพายเรือให้นะครับ สุดยอด เป็นไงล่ะมีคน
ทั่วนะ
ไม่พูดอะไรสักหน่อย
ก็คนหล่อแล้วเราจะพูดว่าไงอ่ะก็น้องบอกแล้วว่าหล่อ
นะ
เดินทางให้ปลอดภัยนะลูก
จ้าขอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ